อยู่บ้านหนองเหือทองเมืองไซบุรีแขวงสวนนรรณเขตรายละเอียดเินทานติดตามหับสมสองภูมิเท่าถูกจนขุดค้ำได้สองโลแปดขีดค้าดินเงินของตนเองเหตุการณ์ที่วานี้แปลกแต่จริงทานผุสมเมื่อสองภูมิหนึ่งที่อยู่บ้านหนองเหือทองเมืองไซบุรีแขวงสวนนรรณเขตกำลังขุดดินเพื่อจะก่อฝาหนา้าซาวเทคานพื้นเนืองที่กำลังจะปุ๊กเงินใหม่ บังเอิญคุดไปพบคำหู้ประพัน์แต่สมัยบูหารน,นักสองโลแปขีดและเครืองเงินอีกจำนวนหนึ่งที่มีอายุถึง2,453ปีซึ่งในเบื้องต้นผัวเมียดังกล่าวขิดว่าแมนแผนสังกสีเลยฮื้อขึ้นมาบึงแต่ก็ฮื้อไปฮื้อมาก็พบว่าแมนขุมฝังเงินฝังคำของคนนิยุกกรทีหลักฝังไว้เลยดีใจและฮ้องโฮวาขน้อยสีรวยแล้วสีรวยแล้ว ข่าวดังกล่าวได้หัวไหลหู้ไปหมดทั้งหมู่บ้านเลยพากันมาหุ่มเบิงบางคนก็มาขอเลขขอหวยสารพัดบางคนก็บอมาเบิงละละ่าลักแกเอาเพชรพอยทีติดอยู่ตามคันเงินขังคำนั่นเมื่อบ้านจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เหลือเสื้อเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์ทีจาวานี่บอเสือกบุควนลบลูและกลายเป็นเรื่องจริงไปแล้วพอตื่นเศร้ามาปรากฏว่าเพชรพอยที่ถือลักไปนั่นผัดกลับมาอยู่ทีเดิม จากหน้าที่เป็นข่าวใหญ่โตตามมาเมื่อเป็นเส้นนั่นอำนาจการปกครองเห็นว่าเพื่อไ่ให้มีการตกเฮียเสียหายอีกก็ควรเอาเครื่องเหล่านี้ไปเก็บเมี่ยนอยู่ห้องการบ้านแต่เมื่อเวลาที่จะเอาไปนั่นได้เกิดมีพายุลมแหงงยางกระทันหันมีขีฝุ่นไงกุ้มไปทัว่วกงกันข้ามผู้ที่กำลังถือขันเงินขันคำดังกาวจะเอาเมื่อห้องการบ้านนั่นก็ออกห้อนออกโหนไปทั่วห่างไกล ในเวลาเดียวนั่นเองเมียของผู้ขุดคำได้กดถืกผีเข้าซิงซึ่งภายหลังหู้มานำยะโพวาเดิมแมน่นทรั์ของนางพาสนมศิลปาอยู่ในวังเป็นผู้เอาไปฝังไว้และหอดเวลาที่จะไปพูดไปเกิดแล้วคิดอีดูตนสงสารทรงพัวเมียเท่าทุกจนนีเลยมอบให้ห้องด